โอ้โห
เอาละครับก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ออกไปซื้อลำไยนอกกันด้วยนะครับผมใครดูได้ก็ดูใครดูไม่ได้มึงออกไปเลยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม
เป็นอะไรที่ออกไปทำงานนอกโลกกันด้วยนะครับ ออกไปเลยนะครับ
Minecraft กันนะครับผมมึงดูไม่ออกนะครับมึงเห็นเป็นเกม Free Fire เหรอครับผมโอเค ซึ่งก็เข้าเรื่องกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็
ผมได้ตายไปเลย
จะทำอะไรนะคุณจำ
ผมได้ตายไปแล้วอ๋อขยายบ้านผมรู้แล้ว
ผมจะขยายบ้านผม
ผมไม่ต้องขยายแล้วเพราะว่าผมขยายไปในชั้น2ไปแล้วอ่ะ
มันจะมีชั้น2แล้วใช่ไหม
ใช่ ที่ทุกคนเห็นที่ผมกันไว้ก็คือใช่ไหมครับทุกคนน่าจะเห็นความแตกต่างนะเนี่ยครับที่คุณออโต้เผาบ้านผมไปนะครับผมเลยต้องการอย่างนี้นะครับ
ใช่ ซึ่งตอนนี้ผมเผาบ้านเนี่ยผมก็ได้เผาแบบ จำได้ว่าถ่ายคลิปแต่ว่าคลิปนั้นไม่ได้ลงนะครับผม เฮ้ยอันนั้นลืมบอกตรงนั้นเป็นฟาร์มหมูกับฟาร์มวัวนะครับผมโอเคนะ
เราสร้างเสร็จแล้ว
ซึ่งตอนนั้นก็ถ่าย part นั้นอยู่แต่ว่าไม่ได้ลงเหมือนกันนะครับ
โอ้โหโอ้โห คุณทำอะไรไม่ค่อยลง คุณทำอะไรไม่ค่อยลงคลิปนะ
อ๋อเพราะว่าพื้นที่เต็มครับผมมันลงไม่ได้ก็เลย
ผมขอแครอทหน่อยนะบ้านผมไม่มีอาหารแล้วอ่ะ
ลงไปนิดหน่อย ได้ไหมครับผมในกล่องบ้านผมจะมีอยู่อ่ะ
ผมขอไอ้นี้นะบ้านเดี๋ยวผมปืนคืน
ได้
เดี๋ยวผมปลูกคืน
เนี่ยครับผมตอนนี้เอ้า โอเค เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ผมจะต้องตัดไม้เพื่อเอาไปทำขยายบ้านนะครับผมซึ่งภารกิจของผมก็คือการขยายบ้าน
ผมช่วยป่ะผมช่วยป่ะ
แล้วก็สิ่งอีกอันสิ่งหนึ่งก็คือ
ผมตัดให้หมดเลยนะ
ผม
เขาเอาให้หมดเลยนะผมปลูกให้หมด
และสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ผมต้องการเหมือนกันก็คือการ enchant นะครับผมเก็บเลเวลแล้วก็จะ enchant เป็นธนูไฟนะครับผมเพราะว่าตอนแรกว่าจะ enchant infinity แต่มันไม่มีไงก็เลยเอาธนูไฟไปนั่นแหละนะครับ ก็ดีเหมือนกันปะ
ก็ดีกว่าธนูไฟนะคุณเพราะว่ามันยิงแรงกว่า
ใช่ แต่ไม่เป็นไรมันไม่มี infinity อ่ะก็เอาธนูไฟไปหรอกมั้งก็ดีเหมือนกัน
มันก็แรง
ก็แรงเหมือนกันนั่นแหละ ติดไฟด้วยธนูไฟเสริมธนูไฟยิงเสร็จปุ๊บดาบไฟต่อเลยใช่ไหมประมาณนั้น
คุณก็มีดาบเพชรไฟที่ผมให้ไว้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็มีนี่ไงผมก็ถืออยู่เนี่ยผมก็มีอยู่ ต้องตัดไม้ก่อนครับ
รู้ไหมทำไมผมถึงไอ้ดาบไฟของคุณไปนะผมจะเล่าสาเหตุเลยนะผมอยากได้เพชรใช่ไหม
ตอนที่ผม
สี่ก้อนสามเพชรสามเพชร ปราสาท
ไปเจอในปราสาทในนรกมานะครับผมไปสำรวจมา ถ้าผู้ชมก็น่าจะรู้ตั้งนานแล้วมั้งจำไม่ได้เหมือนกันอะก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยอะเนาะ ไม่ได้ลงคลิปนานก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
โอ้มืดแล้วนะเนี่ย
ครับผมไปฟังก่อนเลยก็ได้ แต่เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน
ไม่เป็นไรผมจะนี่ไว้ก่อนผมจะขุดแครอทก่อน อ๋อเป็นเสบียง การฟาร์มเลเวลในครั้งนี้
อาชาไซเป็นเสบียง เนี่ยครับผม ขอตัดไม้ก็ต่อก่อนนะครับ ชึบชึบชึบ ก็เดี๋ยวเราจะตัดกันนะครับผม
คุณถ้าซอมบี้เข้ามาจะเป็นยังไงเนี่ย
ทำไมเข้ามาในไหน
ในฟาร์มคุณอะ
ในฟาร์มอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวฆ่ามันเอาครับรอให้มันออกมาจากฟาร์มก่อนแล้วค่อยฆ่ามันแล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปซ่อมครับ นะครับผม
เดี๋ยวผมได้ยินเสียงมันด้วยอ่ะคุณ
ขอตัดไม้ต่อก่อน ไม้นี่ได้หนึ่งชุดหรือยังวะ
ระวังตัวให้ดีนะผมว่าน่าจะไปตัดตั้งแต่ตอนเช้านะ
ก็ตัดตั้งแต่ตอนเช้าไง นอนก่อนไหมล่ะหรือว่าฟาร์มเลเวล
ทำเลเวลดีกว่าผมเลเวล0เนี่ยผมไม่ตายมา
คุณจำไปตายเพราะว่าจากกระดูกซาท้ากระดูก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมหลงผม
คุณ ไม่ใช่ดิคุณจะไปทำอะไรนั่นแหละผมจำได้อยู่
ไม่ได้ไปทำอะไรผมจะไปดูไอ้นี่เฉยๆแล้วผมก็ลืมกดย่อใช่ไหมทีเนี้ย
แล้วก็ล่วงลงไปเลย
ลงไปเลย
แล้วก็ไม่มีน้ำด้วย
มีแต่
มีแต่ว่าไม่ได้หยิบ
ไม่ได้ถือ
ไม่ได้ถือด้วยแล้วก็แบก
ถ้าถือผมรอดไปนานแล้ว
ใช่ก็อยู่ที่ว่าจะวางทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ถ้าวางทันน้ำบวกเลยไม่เหลือผมนี่แหละไม่เหลือ
นะครับผมวางทันแต่ว่า เอาเดี๋ยวผมขอตัดตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เข้า ไปในบ้านแล้วก็ฟาร์มเลเวลต่อนะครับผม
เพราะว่าภารกิจเราจะเอาฟอร์จูน3นะท่านผู้ชม
ไปครับผมกลับบ้านก่อนนะครับ
เราจะเอาไปขุดเพชร
ผมกลับบ้านก่อนนะ โอเคท่านผู้ชม เมื่อกี้เราก็ได้ไปฟาร์มเลเวลมาแล้วนะครับผม
จากเลเวลสูงผมปาไปเลเวล4แล้วนะตอนนี้
นั่นนะซึ่งเลเวลก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ก็สำคัญอยู่พอ
สำคัญเพราะว่าเราจะเอา fortune 3เลเวล30
สำคัญพออยู่สมควรแต่ไม่ได้สำคัญเท่ากับ
แต่ว่าคุณไม่เอา fortune ใช่ไหมคุณจะเอาแค่ ขวานเพชรหนึ่งชั้น
fortune ของผมมันทำไม่ได้ไงผมมันเป็นของคุณ
ใช่เพราะว่าผมเอาไปใส่ดูแล้วมันได้เป็น fortune นะคะทุกคน
แต่ของผมมันได้เป็น unbreaking ระดับ3ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวนะผมจะทำอะไรอ๋อ
ว่า fortune ดีกว่านะทุกคน
ไปตัดไม้ ผมจะไปตัดไม้นะครับผม
ผมตัดอยู่เนี่ยตอนนี้
นี่ฮะ ไปเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้กันนะครับผม
ผมกำลังตัดอยู่เลย
ซึ่งตัดไม้เนี่ยผมว่าถ้าตัดไม้ผมไม่ควรจะเปิดคลิปก็ได้นะตัดไปเลยดีกว่านะน่าจะดีกว่าแต่ว่า
เอ้ยผมปลูกต้นไม้ก่อน จะได้มีไม้ตัดกันเยอะๆไม่ใช่
ไม่ต้องปลูกก็ได้ไม่ต้องปลูกก็ได้เดี๋ยวค่อยไปปลูก
ผมจะปลูกเลยจะได้มีไม้กันเยอะๆ
เราต้องการให้แถวบ้านเราเป็นพื้นที่โล่งแต่ก็จะปลูกนิดหน่อยก็ได้นะเพราะว่าอนาคตอาจจะทำเป็นสวนสาธารณะอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับผม
เนี่ยสงสารฮะ
ก็ได้นะก็อาจจะเป็นสวนไงก็ทำแบบให้มันดูดีขึ้นไง แต่รอ part ประมาณสัก30 20กว่าแล้วกันนะฮะน่าจะประมาณนั้น แต่เราจะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจนกว่าเราจะเบื่อนะครับผม
ถ้าเบื่อเราไม่เล่นเลยนะ
ไม่ต้องสู้มังกรให้ได้ก่อนแล้วไอ้นี่ ถึงจะเบื่อแต่ก็ต้องเล่นนะครับผม
เพราะว่าเราจะถึงเราจะเบื่อแต่เราก็จะแคสเกมให้ทุกคนดู
เราจะต้องเล่นนอกรอบเยอะอยู่พอสมควรนะครับผม
เฮ้ยให้ทุกคนไปดูเพชรไหม
ฮะ
ให้คนไปดูเพชรป่ะกี่เม็ด
เยอะอยู่เยอะมากนะท่านผู้ชมแล้วยิ่งเอา pickaxe fortune ไปขุดนะบึ้มเลยนะครับผมบอกเลยบึ้ม
ให้ผมขุดเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ให้ผมขุดเองเพราะว่าถ้าคุณออโต้ได้ fortune ใช่ไหมคุณออโต้นะโอเคคุณออโต้เหลือขนาดเจอเพชรเม็ดเดียวคุณออโต้ยังแย่งหมดเลยอะผมจะบอกให้
นี่
คุณออโต้เจอเพชรนี่ขุดก่อนผมเลยนะผมจะบอก
แต่ผมก็ไม่ได้ขุดแบบเจอปุ๊บขุดปั๊บเลยนะไม่ได้แบบเจอปุ๊บแล้วก็รีบแบบรีบขุดเลย
คุณก็บอกว่ารอได้ fortune ก่อนใช่ไหม
ผมจะห้ามถ้าเกิดคุณจำจะขุดผมจะห้ามคุณจำก่อนให้ว่าให้รอให้ได้ fortune แต่ถ้าเกิดว่ามันแบบขุดไปก่อนก็ได้นี่เดี๋ยวผมจะเรียกคุณจำนะครับผมบอกว่าเอ้ยเจอเพชรอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็ไปขุดกันนะครับผม
แต่คุณออโต้จะวางแผนก่อนว่าจะ ถ้าคุณก้าวอยู่คุณออโต้ให้ไปนานแล้วนะเนี่ย fortune อ่ะคุณก้าวเหมือนใครไม่รู้นะ เหมือนแมตช์ที่แล้วอะคุณก้าวใช่ไหมบอกว่าจะไปล่าอาหารให้พวกเราใช่ป่ะคุณ
อืม
กะดันเอาดาบไม้ไป enchant
<laughs>
เล่นมา1 ปีก็ไม่รู้
เอาดาบไว้ชาน
ขนาด 9 เดือนยังรู้เลยนะเนี่ย ผมเล่นมาแค่9 เดือน
เดี๋ยวตัดให้ขวานเหล็กพังแล้วก็ไอ้นี่นะครับผม
ท้าใหม่
10 นาทีแล้วเดี๋ยวค่อยตัดเอา10 นาทีเดี๋ยวตัดคลิปเอาแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ชึบ
อันนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย
ตอนนี้7 นาทีครับอีก3 นาที
โอเคก็มีเวลา
ไม่ถึง 2 นาทีครึ่งด้วยซ้ำ2 นาที30 วินาที
ผมรีบตัดดีกว่า
นะครับผม ตัดไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องการไม้เนี่ยเป็นทรัพยากรหลักใช่ไหมถ้าเราไม่มีไม้ถ้าเราไม่มีไม้เราก็ทำ
ใช่เพราะว่า
pickaxe โต๊ะ craft ไม่ได้ถ้าเราไม่มี pickaxe โต๊ะ craft เราจะขุดหินไม่ได้แล้วเราก็จะได้แค่แบบ สร้างบ้านแบบด้วยไม้เฉยๆเอ้ยสร้างบ้านด้วยดินอะไรอย่างงี้นะครับผม
เพราะว่าดินมีทุกที่ทุกเวลาที่ผมเจอ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลเว่น
เว้นเว้ย
ตืด นะครับผม ไป
มันเป็นหูกูเป็น
ตัดไปเรื่อยๆครับ เกียร์หนึ่ง ลุงเนี่ย
เกียร์สอง
อุ้ย รองเสีย
กองเสียเกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์สี่
เกียร์ซี เอ้ยเกียร์สี่กี่เสียดิ
เกียร์ห้า
ก้าเฮีย
เกียร์หก
เกียร์เป็นหู้
บุญเหี้ย
เฮ้ยตื้อโอเคท่านผู้ชมกลับมาแล้วนะครับ
แล้วไปเอามาจากไอ้แจ็ค
แจ๊สไม่ใช่เหรอแจ๊ส
ไอ้แจ๊ดไอ้แจ๊ด
แจ๊ส
แจ๊ดแบบหู
นั่นแจ็คเอ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่
ไอ้แจ็คแบบหู
แจ็คสวัสดีครับผมแจ็คปั๊บโฮ สวัสดีครับผมแจ็คปั๊บโฮนะครับ
โอ้ยโอ้ย
โอปะเตง
อุ้ยไม้เขาวะ
ไม้ผมอ๋ออย่าตัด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  เดี๋ยวต้นไม้ต้นนี้มันสูงต้นไม้ต้นนี้มันสูงเดี๋ยวผมขอขึ้นไปตัดให้มันหมดยอดก่อน
อุ้ย ตกใจ
ก็ไอ้นี่ไงผมตัดอยู่นะครับ อีกเท่าไหร่เนี่ย30 วินาทีนะครับผม
เราจะเริ่มตัดคลิปกันแล้ว
โอเคแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตัดไม้ไปเรื่อย
ผมจะเก็บสำรองไอ้ขวานเหล็กไว้ด้วยนะเพราะว่าบ้านผมไม่มีขวาน
ๆ
นี่ก็ขวานหินนะ
มีขวานแต่ว่า ขวานแต่ว่าเหล็กไม่ค่อยมีใช่ไหม
ใช่เหล็กไม่ค่อยนิ่มฝาเลย
โอเคเดี๋ยว
ปกติลงเหมืองของอาโต้ก็น่าจะได้เยอะกว่า
ไปเล่น เดี๋ยวไปเล่นนอกรอบนะครับผมเดี๋ยวไปเล่นนอกรอบแล้วก็ไป
หาเหล็กนิดนึง
หาเหล็กกันหา lapis หาทองหา redstone แต่ redstone ไม่นี่ไม่ค่อยได้ขุดเลยนะครับ
เพราะว่ามันไม่ได้ขาอะไรเลยมัน
เพราะว่า มัน
enchant ก็ไม่ได้
ผมส่วนมากเวลาตอน craft มันเนี่ยผมจะต้องการเอาไปทำเป็นวงจรแบบ NPC นะครับผมส่วนอันนี้ผมทำได้แค่นี้นี่แหละส่วนอันอื่นที่มันเอาไว้ปั๊มของเนี่ยผมทำไม่ค่อยเป็นนะครับผม นั่นแหละ แบบนั้น
ผมอยากเล่น
โอเค
map อื่นผมไม่ค่อยอยากเล่น
เอาแล้วมัน10 นาทีแล้วนะไงเอา10นาที30วิแล้วกัน
เยอะมาก
6 7 8 9 3โอเคแล้วผู้ชม
ผมก็ได้ตายอีกแล้ว
คุณจำได้ตายเพราะว่าแบบโหมันจนมุมเลยอะแล้วพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะแต่แบบ
มันจำเป็น
มันจำเป็นต้องสู้แล้วอะคือแบบโหท่านผู้ชม
ถ้าผมไม่สู้ผมตายเลยจังหวะนั้นอะ
คือแบบโหท่านผู้ชม monster แม่มด
แม่มดดักค่ะ
pillager ซอมบี้ใส่ชุดเกราะทอง skeleton 2 ตัวโล่แตก
แต่ว่าพี่เลเจอร์ แต่พี่เลเจอร์ผมรอดนะผมหลีกเลี่ยงการสู้ออกมาแหละ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านขยายออกมานะครับผม แต่ผมจะขยายในท่าไหนดีอ่ะ
ผมจะขุดสัก4ชุดก็พอมั้ง
อ๋ออาจจะเป็นชั้น2ก็ได้ครับผม
ใช่ เพราะว่าผมมีชั้น2แล้วนะผมไม่ต้องการอะไรแล้ว
โอเค ตอนนี้ผมก็ไปฟาร์มเลเวลมาพอสมควรนะครับผม
ผมมีแค่6เลเวลนะเพราะผมไปตาย ที่จริงผมก็มี6เลเวลนั่นแหละ ไปฟาร์มมันเหมือนกันแต่ว่ามันลดเหลือ5ผมก็ไปพยายามไปนี่
โอ้ทำไมมันขุดช้าจังเลยท่านผู้ชม ไม่เป็นไร
ทำไมคุณไม่ใช้ขวานอ่ะ
ควานเนาะ เก็บไว้ในกล่องแล้ว แต่ว่า ในการสร้างบ้านครั้งนี้เนี่ย เราจะต้อง
ประหยัด
เพราะว่าบ้านผมเป็นบ้านแนวปะ
ประหยัด
เพราะว่าบ้านผมเป็นแนว
เอ้ยผมได้3ชุดแล้วเนี่ยขนาดขวานเหล็กได้แตก
บ้านผมเป็นบ้านแนวประยุทธ์เอ้ยตื้อ
ไม่
โอเค ไม่เล่นมุกและในช่องบินนะครับผม
ช่องบินเหรอ
แล้วผมจะทำอะไรต่อนี่นะ ได้ประมาณนี้แล้วเหรอ จะต้องเป็นบ้านแนวประหยัดใช่ไหม งั้นเดี๋ยวผมจะขยายออกมาฝั่งนี้แล้วกันนะครับผม
บ้านผมเป็นแนวประยุกต์ จะบอก เนี่ย
ถ้าเกิดว่าช่องผมบินรหัส Free Fire ผมก็ต้องบินไปด้วย
ใช่
เพราะว่ารหัส Free Fire ของผมมันเป็นหรือเปล่าวะน่า
คุณ
จะบินตามนะ
เอ้ยคุณโอ้
ทำไมล่ะครับ
กันไฟ3
อะไรเหรออ๋อหมวก
หมวกทองกันไฟ3
ผมจะต้องทำขยายบ้านมาฝั่งนี้หน่อย
คุณลองพี่เลเจอร์นะ
พี่เลเจอร์เหรอ ไม่กลัว
แล้วก็ เราไม่ได้นอนกี่วันแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวไฟนอลมาอีก
คืนนี้นอนดีกว่าครับผม ฟาร์มเลเวลต่อเนื่องนี่มันแบบมันก็
อยากฟาร์มต่อเนื่องวะ รอดูก่อนว่าไฟนอลจะมาไหมถ้าไฟนอลมานั่นแหละนอนเลย
ขีด
อยู่ติดบ้านเลยล่ะ ผมได้3ชุดแล้วผมเอาไปเก็บไว้ในกล่องก่อน
โอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะต่อไป
ครับของไว้ดีกว่า
ต่ออย่างนี้ไปครับ
ครับไม้อะไรไว้ดีกว่า ดูกัน
ชึบชึบ
ไม้ผมเก็บไว้สำรองนะผมไม่ได้เอามาใช้เล่นนะเนี่ย
โอ้ย ตก ครับผมแล้วก็ ตุ๊บตุ๊บ โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะวางไม้เป็น
สกายสกายสกายเมสกายสกาย โอ้คุณ99บวก
อ๋อเหมือนของคุณทำได้คนเดียวครับผมทำได้อีก เดี๋ยวผม
ทำไม่ได้หรอก
ได้ ก็ทำได้ถ้าเกิดว่ามีไม้ประมาณ น่าจะ2ชุดขึ้นไปน่าจะทำได้หรอมั้งประมาณนั้นนะครับ yes แน่นอน
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวลิขสิทธิ์นะ
ไม่ติดหรอกมั้งน่าจะไม่ติดหรอกมั้ง
รู้อ่ะช่องมึงอย่ารู้อ่ะขำไม่ดีเลย
แล้วก็ตรงนี้นะครับชุบชุบชุบอ๋อเดี๋ยวผมจะเข้าไปเก็บไอ้นี่ยังไง โอเคครับผมแล้วก็ ต่อสแลบดีกว่านะครับคุ้มกว่าอันนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เอาสแลบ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 นี้ครับโอเค วันนี้น่าจะน้อยไปแต่ไม่เป็นไรครับใช้ไปก่อน โอเคครับผม
นี่คุณไม่มีธนู
ฮะ
ตอนแรกตอนนี้ผมตายมันมีธนูด้วย
อ๋อผมกินเองครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอเค
เฮ้ยแค่หนึ่งชุดกับ7อันก็99บวกแล้ว
เหรอ นะ
ดูดิ
อ๋อไม่ใช่2ชุด นี่ไง อะไรนะ
เป็นจากบันไดเก่าๆเป็นอย่างนี้ดีกว่าเนี่ย
ก็ได้นะ
เนี่ยคุณเนี่ยอย่างเงี้ย ดูดิ มันเป็นอย่างเงี้ยตอนแรกอะผมจะคนมันออก
แต่ตอนนี้ผมก็ต้อง ทำบ้านต่อก่อนนะครับ เฮ้ยเฟนอม
ฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่าแล้ว เอาแล้วผมก็เสือกไปขุดไอ้นี่
ผมได้ยินเสียงผมเลยรู้ผมจำเสียงมันได้มันจะเสียงแฝงไม่รู้อะ เดี๋ยวท่านผู้ชม แล้วผมก็จะ
Auto py Channel is sleeping in bed.
เอา นอนดีกว่า คุณนอนนอนนอน นอนนอนนอน นอนครับผมนอน
To skip to don all player need to sleep in bed at the same time.
นอนครับ โอเคตอนนี้เราก็ใกล้จะสร้างเสร็จแล้วนะครับผม
Auto to join the game.
เดี๋ยวก็
ผมไม่ได้หลุดนะทุกคนผมอยากไปเล่นเมือง
ท่านผู้ชม
บอกข่าว
คุณทำไมคุณจำต้อง spoil ทุกรอบเลยล่ะครับผม ทำไมคุณจำต้อง spoil อีกแล้ว
บอยบอย
spoil ทำไมนะผมระเบิดบ้านคุณนะ
เอ้ยเอ้ย ก็ต้องสร้างให้ใหม่ อีก
Press open chat to open chat.
ก็นั่นแหละก็อย่ากวน อย่าไป spoil มาก
ไอ้หอย
ครับผม
ไอ้หอย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย กินข้าวก่อน
ตอนนี้เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมและเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันนะครับ
ถ้าเสร็จแล้วปิดคลิปกันเลยนะครับ
โอเค เดี๋ยวขอสร้างให้เสร็จก่อนวางดิน
ผม อยาก
วางดินวางดิน
ผม อยากได้สถานการณ์ไฟไอบีป่ะ
วางดิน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 
วางดินวางดินวางดิน
เนี่ยครับผมก็วางดินวางดินวางดินไป
วางดิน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 
โอเคครับผม
เอ๊ะคุณ
ก็ผมวางดินไง
ผมมีเลเวล6ใช่ปะผมจะใช้ดาบเหล็กดูดิมันจะได้ดาบไฟไหม
ไม่ได้เอ้ยได้ก็ได้นะก็อาจจะสุ่มได้อยู่ ก็จะสุ่มได้หรือเปล่า
ผมมีดาบเพชรอยู่ผมค่อย
นะครับผม
รอฟอร์จูนก็ได้ ถ้าดาบไฟเลเวล1
มานี้
ก็เอาแล้ววะ
ดับไฟระดับหนึ่งผมก็เอาเหมือนกันนั่นแหละ
มันก็ดีเหมือนกันนั่นแหละ
ดาบไฟผมก็ดาบไฟของผมก็ดาบไฟระดับหนึ่งนั่นแหละ
ดาบไฟเพชรน่ะนะ
ก็ระดับหนึ่ง
ที่ผมให้คนนั้นอ่ะ ผมไม่สาเหตุที่ผมจะให้นะ
แล้วก็ 5
เอาแบบเต็มไปเลย
6 hour
ไม่คุณอันนี้อะไรวะเนี่ย
แต่สมัยน้ำเว็บ
คุณอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยคุณ
ฮะ นกแบ็คครับ
ตกไปโอ้โห อันเนี้ยอันที่สอง
ชาร์ปเน็ต2ครับ
โอ้โหไม่ดีอันสุดท้าย
พอได้อยู่ ไฟระดับ2ครับ
เฮ้ยเอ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 ้ยเล็งอันนี้ไว้อ่ะ แต่ผมไม่เอาดีกว่าผมค้านักแบ็คแล้วผมก็เอาไว้นี่มาดีกว่า
ประมาณนี้ ประมาณนี้น่าจะได้นะครับผม เดี๋ยวเอาแบบข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยไปปรับเปลี่ยนให้มันสวยนะครับผมเอาเป็นอย่างนี้ไปก่อน อย่างนี้ไปก่อนนะครับผม
ไอ้หอย
แล้วก็
หอยที่ไหน
ไอ้นี่ไปก่อนนะครับ
ผมมีลาพี่อยู่
เดี๋ยวตรงนี้ใส่ ประตูไว้เดี๋ยวตรงนี้ใส่ประตูไว้นะครับผม ชึบทุบออก
โอ้โหเซเว่นอยากกินเซเว่น
แล้วก็ใส่ประตูไว้ ตรงนี้ทุบออกไปก่อนแล้วกันนะครับชึบ แล้วก็ตรงนี้ โอเค
โอเคทำมาเป็นบ่อน้ำตรงนี้เอาไปตกปลา
ชึบ
อุ๊ย
นี่ครับประมาณนี้
โอเค
แล้วก็อย่างนี้
สวย
สุดยอด นี่พอได้แล้วพอได้แล้ว แล้วก็ทำไงต่อนะฝั่งนู้นฝั่งนู้น นี่ ชึบชึบ ชึบโอเค ต่อเติมไปอีกนิดหน่อยประมาณนี้นะครับ ปักทอดปักทอดปักทอดสักหน่อยครับผม
ผมจะหลงบ้านอยู่แล้ว
ปักทอดสักหน่อยครับผม กระโดด โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมใครอยากให้ทำอะไรใน part หน้าก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเราก็จบคลิปกันแล้วนะครับผมซึ่ง เราก็จบคลิปกันก็จบคลิปกันนั่นแหละ
ผมขอตี คนก่อนจบคลิปเลยไหมเนี่ย
อะไรนะ
ตีคนก่อนจบคลิป
ได้เลย ไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้